เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้เฮ้
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆชาวอยุธยาทุกๆท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ
นี่
พี่ๆน้องๆเรา ชาวนาฏศิลป์ดนตรีไทยของเรานะครับ
เรียกได้ว่ามากันทั่วประเทศ
มากันทั่วประเทศเลยมาอยู่ที่นี่อยุธยาที่เดียวเลยนะครับวันนี้พวกเรานะครับชาวมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนำระบำเพลงพื้นบ้านนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับประพันธ์เนื้อร้องของระบำนะครับโดยท่านอาจารย์สตานันท์ ครุฑพิเชษนะครับแล้วก็บรรจุดนตรีโดยอาจารย์อานัทวงศามานครับและที่สำคัญ
ยังไง
ประดิษฐ์ท่ารำโดยอาจารย์ดิษฐานุชบุษบานะครับหรือครูจิ๊บรีแอคของเรานั่นเองนะครับ
วันนี้ก็มากับเราด้วย
มากับเราด้วยเดินตามรถบัสเรามา
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้เราไม่ช้าดีกว่า
ครับ
เวลาเรามีจำกัดเดี๋ยวเอาเลยดีกว่า
เริ่มเลย
เออยังเออเออเออยังเออ
ชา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 
เอย ลมระเรื่อยน้ำเอื่อยรี แสงไหล เจดี
เอาชาแม่
สุดปรีดา ล้วนเหล่าศิลป์ อุดมศึกษาสู่อยุธยา
เอาชาแม่
ว่าล้วนเหล่าศิลป์ อุดมศึกษาสู่อยุธยา มาร่วมสรร เซ็งแซ่เสียงร้อยเรียงสม เซ็งแซ่เสียงร้อยเรียงสุขสมหัวใจเดียวเกลียวกลม ร่วมกันเออ รักไทย
เซ็งแซ่เสียง
ร้อยเรียงสม
แซ่เสียงเอ๋ยสุขสมหัวใจเดียวเกลียวกลม
เอ๋ย
รวมกันเอิงเออ เอย
รักไทยโอ้ย
แม่ ชาโอลาชาโอลาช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 า ทิ้งละนอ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 ละน้อยน้อยน้อยแม่น้อยแม่ชาชาเออ เอย พวกเราเหล่าร้องรำ ต่างมาจับนระบำ ทำบทไม่คมไม่ขำ รำไม่งามงด ตามแบบชนบท พื้นบ้านให้เห็นวิถี เห็นชีวิต ตามแนวเป็นนิจ นมนานเอิงเอย เอยไป ให้เห็นวิถีชีวิต วิถีเอยชีวิต ตามแนวเป็นนิจเอย นมนานเอิงเอย เอยไป โอ้ยแม่ ชาโอละชาโอละชา ชาชาชา ทิ้งละนอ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 ละน้อย น้อยแม่น้อยแม่ชาชาเอย เพลงพื้นบ้านเป็นบันทึกฝังรอยจารึก จรรโลงสืบสายใย เชื่อมโยงใต้ร่มไตรรงค์ เรืองรองหน้าน้ำนานาประเพณี บันทึกวิถีเมืองทองเอิงเอย เอยไทย หน้าน้ำนานาประเพณี นานาเอยประเพณี บันทึกวิถีเอยเมืองทองเอิงเอย เอยไทย โอ้ยแม่ ชาโอละชาโอละชา ชาชาชา ทิ้งละนอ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 ละน้อย น้อยแม่น้อยแม่ชาชาเอ๋ย ชาวระบำหนุ่มสาวนี่เอ๋ยชื่นใจเอ๋ยเป็นระบำบ้านไร่ ชาวระบำหนุ่มสาวนี่เอ๋ยชื่นใจเอ๋ยเป็นระบำบ้านไร่ สนุกสนอกช่างเหมาะน่ามองทำนี้ทำนองเอ๋ยเป็นในเสน่ห์สนั่นมีชั้นมีเชิงประเทศบันเทิงเอ๋ยประเทืองไทย เพลงฉันเอ๋ยชื่นใจ พื้นบ้านไทยเราเอ๋ย เอ๋ยชื่นใจ พื้นบ้านไทยเราเอ๋ยชาวระบำหนุ่มสาวเอ๋ยชื่นใจเอ๋ยเป็นระบำบ้านไร่ ชาวระบำหนุ่มสาวนี่เอ๋ยชื่นใจเอ๋ยเป็นระบำบ้านไร่ ตามแบบระบบขนบธรรมเนียมช่างกระเตรียม แต่งกายขยันนะขยับนะช่างจับยอดระบำแม่เอ๋ยช่างรำเอ๋ยวิไล เพลงฉันเอ๋ยชื่นใจ พื้นบ้านไทยเราเอ๋ย เอ๋ยชื่นใจ พื้นบ้านไทยเราเอ๋ยชาวระบำสาวๆนี่เอ๋ยชื่นใจเอ๋ยเป็นระบำบ้านไร่ ชาวระบำสาวๆนี่เอ๋ยชื่นใจเอ๋ยเป็นระบำบ้านไร่ วิถีสืบทอดตลอดเรื่อยมา คนเก่าโรยรา ไม่เป็นไร คนใหม่วัยรุ่นถึงไม่คุ้นไม่เคย อย่าละอย่าเลย เสื่อมคลาย เพลงฉันเอ๋ยชื่นใจ พื้นบ้านไทยเราเอ๋ย เอย ชื่นใจ พื้นบ้านไทยเราเอย ชาวระบำสาวๆ นี่เอย ชื่นใจเอย เป็นระบำบ้านไร่ ชาวระบำสาวๆ นี่เอย ชื่นใจเอย เป็นระบำบ้านไร่ อย่าหลีกอย่าเลี่ยงและเกี่ยงลาอย่าได้ระอา นึกอาย นี่แหละคือรากฝังฝากนานนม ถึงโลกนิยมเปลี่ยนไป ภูมิฉันเอยภูมิใจ พื้นบ้านไทยเราเอย เอยภูมิใจ พื้นบ้านไทยเรา